มาแล้วครับ สี่ เค สวัสดีครับ พบกับพี่วินอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่วินก็จะมารีวิวตัวนี้ครับ Mi Box S นะครับ ก็เป็นตัวรุ่นล่าสุดนะครับของ Xiaomi นะครับ เป็น Android ที วี นะครับ ไม่ใช่ Android Box นะครับ Android ที วี กับ Android Box ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น Android ที วี Android Box คือมือถือให้ทำให้ใหญ่ขึ้น แต่ Android ที วี นี่คือจะทำให้ทีวีเป็น Smart ที วี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรให้เราบ้างนะครับ มาแกะกันเลยครับก่อนอื่นเราดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ กล่องจะเป็นสีส้มนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเขียนว่า Chromecast Built-in นะครับ ตัวนี้จะเป็น Chromecast นะครับ Cast มือถือเข้าเครื่องได้เลยนะครับ Mi Box ตัวนี้นะครับเป็น สี่ เค ULTRA HD นะครับ Set Top Box นะครับด้านข้างนะครับก็จะมีบอกว่าในกล่องมีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก็จะมี ตัวมันนะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับ แล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เรานะครับ แล้วก็หม้อแปลงนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะบอก รายละเอียดนะครับของกล่องว่า ตัวมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ข้างล่างก็จะบอกนะครับว่าสามารถเล่นแอปอะไรได้บ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมาให้เราเลย ในกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับว่าข้างในเป็นไงครับ ก่อนอื่นครับเหมือนเดิมครับ คัตเตอร์ครับ ครับก็ให้ เก็บเก็บก่อนครับอันตราย มาแล้วครับพระเอกของเรา นี่ครับ เห็นหรือเปล่า นี่ครับ เล็กครับกระทัดรัด น่าใช้ครับ แกะมาแล้วครับ วางก่อนวางก่อนปุ๊บปุ๊บโอ้โห นี่ครับ ตัวไม่เกินฝ่ามือพี่วินครับ น่าใช้ครับ ตรงกลางมีโลโก้มี่ครับ ข้างหลังก็จะมี Serial Code Number นะครับ เอาไว้ส่งซ่อมนะครับ แล้วก็ ข้างหลังก็มีโลโก้ Mi Box นะครับ เล็กครับ เล็กมากๆ แบนรูปทรงสวยงามครับ อ่า เรามาดูด้านข้างกันครับว่ามีอะไรให้เราบ้าง ก็จะมีนะครับ น่าจะเป็นรูหูฟังครับ สามจุดห้า มิลนะครับ ตัวต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวต่อ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี นี่จะเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ นะครับ อ่า หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงไฟ สินค้าทั้งหมดที่มีในกล่องนะครับ ก็จะมี นะครับ กล่อง Mi Box ตัว Mi Box นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ อะแดปเตอร์นะครับ ตัวจ่ายไฟ รีโมท รีโมทตัวนี้เป็น Bluetooth นะครับ ไม่ใช่อินฟราเรด ถ่านรีโมท ทั้งหมดก็ให้ประมาณนี้ครับ ก็มาถึงขั้นตอนการ เสียบสายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ แกะกันเลยครับ สายก็ต่อกันง่ายๆครับ ผู้หญิงก็ต่อได้ ผู้ชายก็ต่อดี ประมาณนี้ครับ ก็มันก็มีรูไม่เยอะนะครับ แล้วก็เสียบไปเลยนะครับ รูแจ็ค ปึ๊บ ครับ เสร็จแล้วก็ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ นะครับ ก็เอา ปอกขั้วออกทั้งสองข้าง อ่า เสียบด้านใดก็ได้นะครับ ด้านใดก็ได้ด้านหนึ่ง มันเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ เสียบเข้าไปตาม ช่องที่เขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบเข้าไปครับ อย่างนี้ ตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี นะครับ ไว้ต่อ เอ่อ การ์ดด้านนอกนะครับ ไปต่อ external ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ แค่นี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายหูฟังนะครับ สามจุดห้า นะครับ ก็เสียบ จะเสียบต่อออกลำโพงก็ได้ จะออกหูฟังก็ได้นะครับ แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จ แล้วเราก็เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ ไปต่อเข้าด้านหลังทีวีนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ทาง Mi Box ก็จะถามหารีโมทนะครับ จะทำการซิงก์กันนะครับ โดยการ ตามรูปเลยนะครับ ก็จะ ใช้ ตัวนี้นะครับ ปุ่มที่เป็นจุดประนะครับ แล้วก็ ปุ่มวงกลมตรงนี้นะครับ กดพร้อมกันนะครับ แล้วก็จ่อไปที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวพี่วินจะลองทำดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มได้ยินเสียงไหมครับ จะมีเสียงปี๊บนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าทีวีนะครับ ด้วย Android นะครับ ก็เขาก็จะถามนะครับว่า จะใช้ โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตตั้ง Google ไหมครับ ก็พี่วินก็ใช้ มือถือนะครับตั้ง เขาก็จะมีวิธีบอกนะครับก็ตามนี้นะครับ อาจจะดูไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าพี่วินใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ setup Set Top Box ตัวนี้นะครับ ทาง Set Top Box ก็จะให้เราตั้งระบบ Wi-Fi บ้านนะครับก็เข้าเครื่อง นะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับก็ ใช้ Google ที่เรามีอยู่ในแท็บเล็ตหรือในมือถือเราเลยนะครับ ต่อมาก็ลงชื่อเข้าใช้ครับก็ใส่อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์เราลงไปในนี้ครับ พอเข้ามานะครับก็จะเริ่มต้นใช้งานแอปนะครับ เขาก็จะถามเราว่า จะให้ติดตั้งแอปทั้งหมดนี้ไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่วินเลือกก่อนนะครับว่าจะติดตั้งแอปไหนบ้างอพอเสร็จแล้วนะครับก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หลังจากที่เราเลือก หลังจากที่เราเลือกแอปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ยินดีต้อนรับสู่ Android ที วี นะครับ ก็จะเลือกไปเรื่อยๆนะครับ พี่วินถ่ายนี่ก็จะเป็นกลางคืนนะครับกล้อง ของมือถือนี่ก็ไม่ค่อยจะโฟกัส เท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับก็ก็บอกนู่นนี่นั่นนะครับว่ามีอะไรบ้าง กล้องมันไม่ค่อยจับแสงมันไม่แสงมันจ้าแสงโทรทัศน์มันสวน สวนกล้อง เสร็จแล้วครับก็เสร็จสิ้น การติดตั้งนะครับตัวล่างจะเขียนว่า เสร็จสิ้นนะครับโอ้แสงมันย้อนครับมองไม่เห็น โอเค กด enter ก็ จะเหลือการ เพิ่มการดำเนินการขั้นสุดท้ายครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ มานะครับพอเสร็จแล้วหน้าตา นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มี ให้เราเลือก มากมายครับอันนี้ก็จะเป็น Netflix นะครับ จะมีหนัง มากมายนะครับอันนี้ไม่ได้ฟรีนะครับก็เสียรายเดือนเอานะครับก็มีหลายราคาด้วยกันนะครับ มีทั้งดูแบบธรรมดาทั้ง สี่ เค นะครับ เลือกแล้วแต่ราคาครับแต่ในช่วงแรกๆนะครับก็จะมีให้เราดูฟรีหนึ่งเดือนนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่ก็จะเป็น ระบบภาพน่าจะประมาณ เอส ดี นะครับ พี่วินไม่ค่อยได้ ดู Netflix นะครับ ก็เลยไม่ได้สนใจ ที่จะสมัครนะครับ โอเคครับ ก็มาดูต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Red Bull นะครับ ก็จะเป็นกีฬา ทางน้ำกีฬา Extreme ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขัน Extreme นะครับ เยอะแยะครับ อันนี้น่าดูครับ น่าสนใจ นี่ก็จะเป็น หนังครับ ก็จะมีราคาบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ของเป็นเป็นของ Google Play นะครับ ก็หนังเรื่องนี้ราคาเท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบ สามร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ หนังก็จะ ค่อนข้างใหม่อยู่ครับ แต่แต่ก็ไม่ได้ใหม่ขนาดแบบว่าชนลงนะครับ แต่ก็ใหม่ ในระดับหนึ่งนะครับ น่าดูครับ เดี๋ยวนี้ทีวีบ้านเราก็ชัด มากๆนะครับ ดูที่บ้านก็ได้นะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็น อ้าว เกิดอะไรขึ้น อ่า เหมือนจะมีการอัปเดตนะครับ Android มีการอัปเดต อ่า เรามาดูกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็น Spotify นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงนะครับ อ่า ลองเข้าไปดูครับ ก็จะมีการลงทะเบียนนะครับ ปรับเข้าไป เดี๋ยวพี่วินลงทะเบียนแป๊บหนึ่งครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมีเพลงให้เราเลือกฟังกันนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู YouTube กันบ้างนะครับ ช่อง YouTube ก็ กดเข้าไปก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมี ให้เลือก นะครับ ก็มีแนะนำนะครับ ก็เหมือน YouTube ทั่วไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะมีช่องหลากหลายนะครับ ช่องพีวิน นี่นะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ เครื่อง Mi Box นะครับ ก็ถามแล้วว่าเราจะอัปเดต อ่า เป็น เก้าจุดศูนย์ ไหมครับ อ่า พี่วินก็เลย จัดไปซะเลย ตอนนี้ก็อัปเดตอยู่ครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวอัปเดต Android System เก้าจุดศูนย์ ครับ อัปเดตนานอยู่เหมือนกันนะครับ พี่วินนึกว่าแป๊บเดียว นี่พี่วินตัดต่อนะครับ ก็ค่อนข้างนานอยู่ครับ สเปคนะครับก็ ดูที่พี่วินเขียนเอาไว้นะครับ ในหัวข้อนะครับ คราวนี้ก็จะกลับมาถามนะครับว่า ภูมิภาคบอกว่าเราที่พื้นที่บริการนะครับว่าอยู่ภูมิภาคไหนก็จะมี สหรัฐอเมริกาแคนาดาสเปนนะครับก็จะมีไทยอยู่ด้านล่างนะครับ อัปเดตเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่น เก้าจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ความต่างจากเมื่อกี้พี่วินก็ ไม่รู้เหมือนกันครับก็เฉยๆนะครับ ก็ยังไม่เห็นความต่างอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวลองลองเล่นไปครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีครับว่ามันต่างจากเวอร์ชั่นเดิมยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลอง อ่าจุดประสงค์หลักของเรานะครับในการซื้อเครื่องนี้มานะครับ สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับเดี๋ยวลองไปลองดูกันครับว่ามันจะ ภาพมันจะสวยยังไงนะครับ ลองลองดูนะครับ เดี๋ยวพี่วินจะ ลองสั่งด้วยไมค์นะครับสั่งด้วยเสียงว่ามันจะทำตามไหมนะครับ ตัวอย่างหนัง สี่ เค เอช ดี อาร์ ตัวอย่างหนัง สี่ เค เอช ดี อาร์ อ่ามาแล้วครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับเป็นตัวอย่างหนัง สี่ เค เอช ดี อาร์ ของ YouTube นะครับเราก็ ลองสักหน่อยนะครับ ภาพในมือถือ อาจจะไม่ชัดเท่า สรุปนะครับโอเคครับผ่านนะครับ เหมือนเดิมครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และตามด้วยกระดิ่งนะครับ จะได้เจอพี่วินในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ